ระบบ Silenttune ของ Shimano เป็นยังไง วันนี้เราจะมาชมกันครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกับร้านตี๋น้อยตกปลาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆครับ ถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับ ว่าระบบ Silenttune ของ Shimano มันคืออะไรนะครับ อยู่กับรอกรุ่นไหนบ้างนะครับ วันนี้นะครับจะเอาข้อมูลนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ มาให้พี่ๆได้รับชมกันสำหรับตัวระบบ Silenttune ของ Shimano ซึ่งพี่ๆหลาย ๆ ท่านนะครับ อาจจะทราบกันบ้างแล้วนะครับว่า Silenttune ก็จะติดตั้งมากับรอกในรุ่นใหม่ ๆ ของค่าย Shimano แล้ววันนี้นะครับก็จะเอามาเปิดกล่องนะครับ แนะนำกันอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับข้อมูลของตัว Silenttune เป็นข้อมูลเฉพาะไปเลยสำหรับตัวรอก Shimano นะครับ เรามาชมไปพร้อม ๆ กันนะครับว่าตัวระบบ Silenttune ที่ให้มากับตัว Shimano มีรุ่นไหนบ้างนะครับ ก่อนอื่นแนะนำกันในเบื้องต้นนะครับ ก็จะติดตั้งมาตั้งแต่ตัว Bantam เอ็ม จี แอล ปี สิบแปด นะครับพี่ๆที่วางอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัว Metanium ปี สองพันยี่สิบ นะครับ Calcutta Conquest ดี ซี นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ Calcutta Conquest ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ Antares ดี ซี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องของระบบ Silenttune ที่ติดตั้งมากับตัวรอกนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าตัว Silenttune อยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็คุณสมบัตินะครับ ความพิเศษของระบบ Silenttune นั้นเป็นยังไงนะครับพี่ๆครับสำหรับพี่ๆที่มีรอกอยู่นะครับ ก็แกะชมไปพร้อมๆกันได้นะครับพี่ๆครับ ตัวที่แกะนะครับจะเป็นตัว Calcutta ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับพี่ๆเบอร์ หนึ่งร้อย นะครับ ปกติก็จะมีเบอร์ หนึ่งร้อย เอช จี หนึ่งร้อยหนึ่ง เอช จี นะครับ แล้วก็เบอร์ สองร้อย เอช จี สองร้อยหนึ่ง เอช จี ระบบ Silenttune นะครับ จะติดตั้งอยู่ที่ spool นะครับพี่ๆ อยู่ที่ตัว spool เอ็ม จี แอล นะครับ อ่า เดี๋ยวผมเปิดให้พี่ๆได้ชมนะครับ พอเปิดฟึบนะครับ นี่นะครับ ระบบ Silenttune นะครับ จะอยู่ที่ตัว spool จะมีสปริงนะครับ เดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูนะครับ เวลาที่พูดข้อมูลรวมๆของตัวรอกนะครับ อาจจะพูดเร็วนะครับ เพราะว่าสเปคของรอกมีเยอะ นี่คือระบบ Silenttune ที่มีตัวสปริงอยู่ด้านในนะครับ spool เอ็ม จี แอล นะครับ ก็ติดตั้งเรื่องของระบบ Silenttune ซึ่งเป็นระบบใหม่ที่ติดตั้งเข้ามานะครับ จะดูว่าเอ๊ะมีสปริงแล้วก็ลูกปืนประคอง spool อยู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำไมถึงได้ติดตั้งมาให้กับรอกนะครับ ตัวบนๆเลยนะครับพี่ๆครับ นี่นะครับ ก่อนที่จะปิดฝานะครับ จะเห็นได้ว่าตัว spool นั้นนะครับ เด้งนะครับ เด้งนะครับ แล้วก็ยังดันไม่สนิทนะครับ ยังไม่สนิทเข้า spool นะครับ เดี๋ยวผมจะปิด spool ให้ปิดฝานะครับ ให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ นี่นะครับ จะเห็นได้ว่า ขยับเข้าไปในตัว เฟรมนะครับของรอก เพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าเราเปิดนะครับจะเห็นได้ว่าสปริง เด้งออกมานะครับ เหล่านี้นะครับเรื่องของระบบ Silenttune ก็จะทำให้รอกนะครับเวลาที่เราเหวี่ยงหรือว่าเค้นเหยื่อนะครับ คำออกไปได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับส่งเหยื่อออกไปได้ดีมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญนะครับ ตัว spool นะครับที่มีระบบ Silenttune นะครับ ที่มีระบบ Silenttune นะครับเวลาตีออกไปนะครับจะทำให้ spool นั้นนิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับไม่แกว่งนะครับ spool นั้นนิ่งมากยิ่งขึ้นไม่แกว่งนะครับพี่ๆแม้นะครับ แม้เราจะปรับคอน free spool นะครับ แม้เราจะปรับคอน free spool ให้หลวมนะครับ นี่นะครับแต่การตีของนะครับรอกก็ทำได้ดีและสายนะครับ ก็ยังไหลลื่นส่งออกไปได้ดีมากยิ่งขึ้น spool จะนิ่งนะครับเพราะมีตัวระบบ Silenttune ที่ติดตั้งเข้ามานะครับพี่ๆตัวนี้ อันนี้ก็เป็นข้อดีของระบบ Silenttune ที่เอามาแนะนำกันนะครับทำให้รอกนั้นตีออกไปได้ไหลลื่น spool นะครับหมุนนิ่งนะครับไม่แกว่งนะครับอันนี้เป็นข้อดีของตัวระบบ Silenttune ที่ติดตั้งมานะครับตั้งแต่ ตัวแบนตัมนะครับเมทาเนียมนะครับขึ้นไปเลยนะครับตั้งแต่ปี สิบแปด ก็ว่าได้ วันนี้ก็เอาเรื่องของระบบ Silenttune ที่ติดตั้งกับตัวรอก Shimano มาแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะครับพี่ๆครับประมาณนี้นะครับพี่ๆครับสนใจกับรอก Shimano นะครับคุณภาพดีๆแบบนี้นะครับติดต่อทางร้านได้นะครับทางร้านมีบริการจะส่งให้นะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ ฝากพี่ๆนะครับพี่ๆที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลาสามารถสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้นะครับทางช่องทางการติดต่อแล้วก็เลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลานะครับเข้าไปใน Google พิมพ์ตี๋น้อยตกปลาก็จะเจอเว็บไซต์ Facebook ของทางร้านพี่ๆเข้าไปเลือกชมสินค้าชมสเปคแล้วก็ราคาของสินค้าทางร้านได้เลยนะครับแล้วพี่ๆก็แคปหน้าจอนะครับแคปรูปภาพแล้วก็สอบถามเข้ามาทางช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ ไลน์แอด Facebook เพจของร้านนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยเอ่อให้ข้อมูลนะครับคอยตอบคำถามให้กับพี่ๆนะครับแล้วก็จะเช็คสินค้าแจ้งยอดแพ็คสินค้าแล้วก็จะส่งให้พี่ได้ทันใช้งานอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ